พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่าในวัฏสงสารนี้ ไม่มีใครเลยที่ไม่เคยเป็นพ่อเป็นแม่ ไม่มีใครเลยที่ไม่เคยเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติร่วมสายโลหิต ไม่มีใครเลยที่ไม่เคยเกิดเป็นสามีภรรยากันมาก่อน เมี่ยงใหม่ที่ตอมหลอดไฟ ดีดลิงได้ไล่ที่ส่งเสียง เขาได้ยินคิดแค่คิดแค่คิดแค่เป็น เขาก็เคยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นผัวเป็นเมียเป็นญาติร่วมสายโลหิตเฮามา พูดตั้งแต่นรกเวจีจนถึงภวัคคพรหม แต่เนื่องจากแต่ละคนแต่ละชีวิตแต่ละดวงจิต สร้างบาปสร้างบุญมาต่างกัน ผู้ประมาทหลายสร้างบาปหลาย พูนไปอยู่นรก ล่องลงมาเป็นเปรตอสุรกาย ผู้บาปหน่อยจักหน่อยเป็นสัตว์เดรัจฉาน บาปหน่อยกว่านั้นอีก เกิดมาเป็นคนคือกัน เป็นคนพิกลพิการ แข้งขาบดีหูตาบดียากจนคนแค้น ผู้บุญหลายจักหน่อย เกิดมาเป็นคนคือกัน รูปร่างดีหน้าตาดีผิวพรรณดีฐานะดีสติปัญญาดี โรคภัยไข้เจ็บหน่อยอายุยืน ผู้บุญหลายขึ้นไปเป็นพิเศษ เป็นเทวดาเป็นพรหม เฮาล่ะ ก็ซ้ำเฮานี่ล่ะ